สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอ่ะ ruby ได้มานะ ต้องวางแผนแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะครับหรือว่าสายเติมเล็กน้อยนะครับ วันนี้เสาร์18 เสาร์หน้าเสาร์25 ครับเหลือแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นที่จะรับ ruby ฟรีจาก PVP ของเดือนนี้นะครับวันพฤหัสที่ 30พฤศจิกายนครับก็จะเข้าสู่รอบโคลาโบธันวาคมแล้วนะครับแน่นอนครับก็อยากจะให้เอา ruby เน้นไปเปิดเกียร์นะ Ranger เนี่ยอยากให้ใช้ตกกระชากครับของเดือนนี้เนี่ยตัวที่ต้องการมีตัวเดียวนะครับบราวน์ยมทูตผมว่ามันเก่งอาจจะมีจุดอ่อนแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับการใส่เกียร์ขึ้นอยู่กับทีมรอบข้างขึ้นอยู่กับลีกเหมือนกัน Ranger มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นสุดแต่ว่าการใช้งานผมว่าโอเคนะผมได้มาทำ9ดาวหมดเลยครับทุก ID ที่ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครต้องการตามล่าอยากให้ใช้ตั๋วก่อนนะครับส่วน ruby นะครับเดือนนี้เนี่ยเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์กบแต่ดีบอกแล้วว่าดีคือเน้นๆเลยนะครับในส่วนของเกียร์ตกแต่ง8ดาวเนี่ยเกียร์กบใช้ดีครับแต่ว่าจะเป็นผู้เล่นระดับสูงสูงหน่อยนะครับที่เขาแบบต้องการเกียร์ตกแต่งเนี่ยอันนี้เขาเปิดกันเยอะเปิดกันยันการันตีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่เคยมีเกียร์โดนแน่นอนมี Ranger ตัวดีๆแล้วแต่ยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะคำแนะนำของผมเอา ruby ครับไปเปิดเดือนหน้าแล้วก็ต้องไปเปิดคริสต์มาสด้วยนะเพราะว่าเกียร์โคลาโบเนี่ย8ดาวจะเป็นตกแต่งนะครับแล้วก็7ดาวจะมาเป็นป้องกันก็จะไม่มีเกียร์อาวุธในรอบโคลาโบนะครับมันจะมีคริสต์มาสไงฉะนั้นเนี่ยเก็บ ruby อาจจะตุนนานนิดนึงนะครับหรือไม่ก็อาจจะค่อยๆเก็บก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เป็นคำแนะนำของผมนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะครับใคร ruby หมดตู้กาชาหมดแบบอยากเปิดอยากลองของอยากใช้สูตรอะไรต่างๆนะขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับลุงยุทธเป็นผู้เล่นระดับ top ของเกม Ranger นะฉะนั้นเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีครับเติมร้านลุงสบายใจได้ครับเพราะว่ามีบริการพิเศษนะเติมถูกมี iOS เท่านั้น Android นะครับก็สามารถที่จะเปิดได้ให้ลุงเปิดนะครับเติม ruby นะเติม ruby เติมเยอะลดเยอะนะครับถ้าเป็นแพ็คเนี่ยก็จะมีแค่ ruby เท่านั้นฝากลุงกดรับให้ได้แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเราจะสามารถกดได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเติมตุนก็เติมตุนนะเติมเปิดก็ทักแชทไปที่ร้านลุงได้เลยบอกเลยว่าสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมชอบก็จัดรีบเลยนะจะเติมตุนเติมเปิดครับทักแชทสอบถามไปที่ร้านลุงถ้าทักแชทเราเงียบนะก็ add ไลน์ไป1ช่องทางครับ @ลุง988อันนี้คือ ID เชื่อมอะไรนะครับก็สามารถเติมได้หมดนะอาจจะเชื่อมไลน์เชื่อม Facebook เชื่อม Google เติมได้หมดเลยครับทักแชทสอบถามไปที่ร้านลุงได้เลยนะจะเติมอะไรก็รีบจัดเลยนะครับ อ่ะเข้าเกมมันครับอันนี้แจ้งตั้งแต่ โอ้แจ้งไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า4 ทุ่มของวันศุกร์นะห้ามพลาดนะถ้าเข้าไวนะครับเที่ยงคืนก็จะ run เป็นวันที่2เราก็จะได้กบ9ดาวไวนะครับอันนี้กบ9ดาวนะจะได้เลิกถามสักทีนึงนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ได้แบบพี่กบเขียวกบเขียวก็กบเขียวอยู่นั่นแหละเราก็บอกว่ามันแจกกบแดงนะแต่ว่ามันอยู่ที่ตรงนี้นะครับถ้า login ไว อ่ะมีคนถามเดี๋ยวลองคำนวณคร่าวๆนะ เที่ยงคืนของวันเสาร์จะเป็นอันนี้เที่ยงคืนของวันอาทิตย์นะครับเที่ยงคืนของ วันจันทร์เที่ยงคืนของวันอังคารอันนี้จะเป็นเที่ยงคืนของวันพุธถ้าใคร login ไวนะจะได้เป็นเที่ยงคืนของวันพุธนะถ้าช้าก็เที่ยงคืนวันพฤหัสก็คือห่างกันแค่วันเดียวไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะก็แค่ login ไวกับ login ช้าครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่รีวิวนะครับ Ranger ตัวที่ผมมองว่าเฮ้ยทำเป็น9ดาว max แล้วแบบเฮ้ยมันยังใช้ดีแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอพูดคุยข่าวสารกันอีกเล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยว เล่น PVP แล้วพูดคุยข่าวสารกันนะครับกิจกรรมลายเกม11 ปีนะครับ คือหลักๆอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทันกันหรือเปล่านะเพราะว่าแจ้งตั้งแต่วันที่15แล้วนะครับวันนี้18แล้วนะ นะครับคือพรุ่งนี้จะครบกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า จะมีพอไหมนะ LINE prepaid card จะแจกรอบละ104รอบนะก็คือเล่นเกมของ LINE นะครับ8เกมตามรูปนี้นะครับก็ทั้งหมดก็จะมี Ranger มีเศรษฐีนะครับมี LINE เชฟ LINE Bubble 2 LINE บอลฟาร์มนะครับ LINE ป๊อป2นะครับ LINE โปโกปัง LINE โปโกโปโกโอ้โหดูแต่ละชื่อเกม Ranger นี่ถือว่าเป็น the แบกของเกม Ranger นะอย่างบอกเกมนี้พัฒนายาวนานไม่ต้องกลัวครับเล่นเกมนี้8เกมสมมติว่าโหลดมา8เกมเล่นวันหนึ่งเราก็จะได้8ครั้งนะครับเล่นครบ4วันก็จะได้25ครั้งฉะนั้นใครยังไม่ได้ลองเลยนะครับลองดูนะอาจจะทันก็ได้นะ LINE prepaid card ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไปซื้อ ruby ในเกม Ranger ได้นิดหน่อยก็ยังดีครับผมก็ซื้อไปแล้วบ้างนะ นะครับ ส่วนนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมของเกม LINE Rangers เลยเพราะว่าเริ่มที่เกม Ranger ครับ login 3วัน5วัน7วันก็รับ LINE Point อันนี้ต้องรีบไปรับนะกิจกรรมทุกอย่างจะมีรางวัลจำนวนจำกัดครบปุ๊บก็รีบไปรับเลยนะครับอาจารย์ห้ามพลาดนะ ส่วนอีเวนต์สะสมปักเขากิจกรรมนี้โอเคมีคนถามนะครับ เป็นกิจกรรมทายชื่อตัวละครไม่รู้ว่าจะมีมาอีกไหมนะครับก็มีคนถามว่าจะแจกอะไรนะครับแล้วก็ต้อง ID ไทยอีกไหมครับอันนี้เป็นกิจกรรมยกเซิร์ฟคือเรียกได้ว่าไม่ต้องถ่ายก็ได้หรือบางคนไปทายสเปซสปะมากนะคือมันคือบาวโยมทูตใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเป็นพิมพ์นะผมว่าคงจะพิมพ์ประหลาดประหลาดมากกว่านี้นะอันนี้คือยังดีที่มันมี choice ครับคือตรงนี้ระวังนิดนึงอย่าเล่นเยอะเพราะว่าเขาจะแจกเมื่อมีคนทายถูกครบจำนวนที่เขาต้องการซึ่งยังไม่มีแจ้งด้วยว่าต้องทายถูกจำนวนเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมยกเซิร์ฟถ้าต่างประเทศไม่ได้เล่นเหมือนเรานะคือเหมือนว่าไปทายสเปซสปาเหมือนกันนะเดี๋ยวมันจะไม่ถึงนะครับมันจะไม่ถึงเอานะเขายังไม่ได้กำหนดมาด้วยว่า จะแจกเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ต้องทายถูกจำนวนเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าถ้าทายถูกเดี๋ยวคงจะมีกำหนดการแจกเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีกำหนดการแจกนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแจกเป็นเกียร์นะครับ6ดาวฮาโลวีนก็คาถานะครับเสื้อนะครับแล้วก็หูนะครับที่คาดผมหูแมวนะครับก็ลุ้นนะเป็นการลุ้นมา1ชิ้นก็จะเหมาะสำหรับ ID ที่ไม่ค่อยมีเกียร์นะหลักๆก็จะเป็น ชุดนะครับนี่ ID หลักผมยังใช้อยู่เลยนะตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนทีมครับเดี๋ยวไปเล่น PVP แล้วพูดคุยข่าวสารเพิ่มเติมกันในเกมนะครับ ตอนนี้ ID หลักผมคงจะไม่เปิดแล้วนะคิดว่าน่าจะไม่เปิดแล้วนะครับ นะครับสัปดาห์นี้นะครับก็นี่เกมตั้งรับดีนะ นะครับเพิ่งเล่นไปไม่กี่ครั้งครับสัปดาห์นี้ ก็มาอยู่ที่ Master 3นะครับ ข่าวโคลาโบนะครับเมื่อคืนก็ stream ไม่ได้มีข่าวโคลาโบนะแค่จะบอกว่า เดี๋ยวจะมีคำใบ้จากทางการครับในวันพุธ วันพุธที่ 22 นี้ตอน 6 โมงเย็นครับอันนี้คือรู้พร้อมกันแน่นอนนะช่อง YouTube Line Ranger ทางการครับผมนะ TKrangers เนี่ยก็ไป spoil แต่ยังไม่รู้ว่าไป spoil กับใครเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าจะถึงขั้นรู้เลยไหมอันนี้ต้องร่วมมือนะเพื่อนๆต้องร่วมมือกันนะครับอย่างแรกคือเขาต้องการจำนวนคนที่เข้ามาดูกันเยอะๆเอาแบบหลายๆพันคนน่ะยิ่งเยอะเนี่ยทางการเขาจะยิ่งชอบนะครับเขาจะยิ่ง spoil แบบหนักๆนะนะครับก็ต้องไปร่วมเล่นกิจกรรมคือเข้ามาดูกันเยอะๆก่อนนะวันพุธนี้ห้ามพลาดเดี๋ยวเราจะเตือนอยู่เรื่อยๆนะครับก็ไปลุ้นกันเอานะคือผมเองก็ยังไม่รู้ครับว่า จะถึงขั้นแบบรู้เลยไหมคำใบ้วงแตกไหมซึ่งทางการเขาก็จะเล่นเหมือนกันคำใบ้วงแตกแต่ก็ไม่รู้ว่าวงแตกเขาวงแตกเราเป็นยังไงนะอันนี้อย่างที่บอกครับถ้ามาดูกันในจำนวนที่เยอะมากๆนะครับแล้วเล่นกิจกรรมได้นะรับรองว่าได้เฮกันอย่างแน่นอนครับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เบื้องต้นที่พอรู้ก็คือก็น่าจะโอเคอยู่ อันนี้ยังไม่รู้นะเอาตรงๆนะเดี๋ยวผมค่อยไปไล่แกะดูว่าแบบเฮ้ยมันมีโอกาสจะเป็นเรื่องไหนได้บ้างซึ่งถ้าจะให้ผมฟันธงคือไม่รู้เลยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างครับคืออยากให้เป็นได้หลายเรื่องมากๆนะเอาจริงๆนะ เจอคอมโบนี้ผมว่าแพ้แน่ๆนะ แร่หนืด1แร่หนืด2แร่หนืด3แร่หนืด4แร่หนืด5วิธีการเดียวคือต้อง ฆ่ามันให้ตายเดี๋ยวดูว่าจะไหวไหมนะครับ หลายเรื่องนะครับที่เมื่อวานคุยกันเนี่ยก็ ยูยุสุไคเซ็นก็อยากให้มานะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดังแล้วก็หลายคนก็ชอบนะ นะครับหลายชอบHunter Hunter อย่างนี้คือคนเขียน ไปไหนก็ไม่รู้ครับมันก็เลยอาจจะดูยากๆสักนิดนึงเราก็เลยไม่กล้าฟันธงนะว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะครับจะเป็น มังงะ หรือว่าจะมาจาก light novel จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ข้ามภพ <laughs> แล้วก่อนนะผมมึนละ มันจะเป็นอะไรนะต่างโลกข้ามภพอะไรล่ะ ไปดู ผมลิขิตบ่อยไปหรือเปล่านะครับนะครับ เป็นแนวต่างโลกไหมอาจจะนะเดี๋ยวผมต้องไปไล่ดูก่อนแต่ว่าไม่น่าใช่เรื่องเก่าเอามากลับมาทำอีกรอบนะน่าจะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเพราะว่าเหมือนคุ้นๆอยู่เหมือนกันว่า จะวนมาที่ต่างโลกไหมหรือจะยังเป็นต่อสู้อยู่อันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปดูนิดนึงเดาเป็นว่าเอาชัวร์นะวันพุธเดี๋ยวรู้พร้อมกันนะครับแน่นอนครับ ครับคืออยากจะให้เป็นเรื่องที่มันดังในระดับที่ชอบกันเยอะอ่ะเพราะว่ามันปิดท้ายปีแล้วอ่ะคือเดือนเนี้ยพฤศจิเนี่ยอัปเดตมาเนี่ยเรากล่อยกันเยอะแล้วนะครับเรากล่อยเราแกล่วกันเยอะแล้วนะก็ไม่อยากให้มี อะไรที่มันแบบว่ามารบกวนนะครับผู้เล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวข้ามปีไปมันจะแบบจะเหนื่อยนะผมก็เลยอยากจะให้แบบเขาทิ้งปีอ่ะโอ้โหเละเลยครับเนี่ยโดนแล่นื่นนะแพ้ครับเนี่ยระวังนะคอมโบนี้ผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากคือขุดตัวเก่ามาเล่นเนี่ยดูนะนี่ใช้ดุริยางใช้จระเข้ใครมีทีมแบบนี้อยู่ครับ โอ้โหอันนี้หลักผมยังเละเลยนะ นึกว่าจะชนะแล้วครับเละเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยลุ้นกันครับอยากจะให้เป็นโคลาโบที่มันเจ๋งๆก็ถือว่าเป็นทิ้งท้ายปีนะมาส่วนเกียร์นั้นย้ำอีกครั้งครับว่า8ดาวจะไปเป็นตกแต่งนะครับ7ดาวจะเป็นป้องกันนะครับแล้วก็เป็นลุ้นคริสต์มาสซึ่งคริสต์มาสก็นู่นเลยครับ20กว่าก็คือต้องอดทนกันอีกเยอะนะคือเบื้องต้นดูเกียร์โคลาโบก่อนถ้าเกียร์โคลาโบจับก็จัดนะครับส่วนเดือนนี้ก็ถ้าชอบก็จัดนะ ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับ ใครอยากได้ก็จัดได้เลยครับเพราะบางคนเขามีเกียร์โดนแน่นอนที่เยอะมากพอแล้วว่าเขาก็ต้องไปเปิดเกียร์ชิ้นอื่นๆนะครับ เนี่ยไอ้นี่หลักผมทีมก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยนะทั้งเกียร์ทั้ง Ranger ครับแล้วก็เริ่มจะสู้ไม่ได้แล้ว อาจจะอ่อนเองนะครับ เกียร์ก็ไม่ดูชาวบ้านเขาด้วยนะว่าเขามีเกียร์อะไรบ้างคือผมก็ยังดูแต่ Ranger อยู่นะครับซึ่งพอดูแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยก็น่าจะสู้ได้นี่หว่านะ พอใช้จริงก็ พอเล่นจริงก็ สู้ไม่ได้แต่ผมก็เก็บกั๊กเอาไว้อ่ะโอเคอันเนี้ยคือเดี๋ยวนี้เนี่ยการมากองกันหน้าป้อมเนี่ย ถ้าสมมติเขาฆ่าเราไม่ตายเราได้เปรียบนะเหมือนกันครับเราไปตีหน้าป้อมศัตรูแล้วเราตีเขาไม่แตกเนี่ยเละเลยครับคือตอนนี้เนี่ยการสร้างกลุ่มหน้าป้อมค่อนข้างจะทำให้ได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะอ่ะจิงโจ้เอเลน Final Season นะครับโอ้โหหลายคนนี่ ร่ำให้เลยทีเดียวนะครับ กับการจากลาของเอเลนอ่ะไม่ spoil ดีกว่าลองไปหาดูกันเอานะคือดูย้อนหลังผมว่าก็ใช้เวลาไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับสำหรับ Attack on Titan นะครับไม่มีมาแล้วนะผมไม่มีข่าวอะไรกับเรื่องนี้เลยว่าจะวนกลับมาในเกม Ranger คือจบแล้วก็คือจบแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่มาล่าสุดเนี่ยมันคือ Final Season นะคือไม่มีแยก part นะไม่มีแยก part เหมือนในอนิเมะนะครับเกม Ranger นะคือมาแล้วก็ตามนั้นเลยนะครับหูดันไม่ออกครับดูครับ อะไรวะเนี่ย โอ้โห Ranger เราก็ตึงนะนึกว่าจะรอดครับไม่รอดอีกแล้ว ดูครับบาวยมทูตนะ นี่ถ้าเกิดเกียร์เขาดีนะตัวรอบข้างดีอย่างที่บอกครับว่าอย่าประมาทครับยิ่งทาง combo โอ้โหบอกเลยว่าตึงเปรี้ยเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวขอดูเกียร์เขาสักนิดนึงนะ ผมว่าคงต้องไปพึ่งตั้งรับไหมอันนี้แพ้2ทีนี่ ไม่ไหวจะเคลียร์ครับอ่ะก็โดนแน่นอนบ้าง โอ้โหโดนแน่นอนเยอะอยู่เหมือนกัน ไม่น่าจะแพ้นะอ่ะขอใช้รูบี้สู้ต่อสักนิดนึงอ่ะอยากจะคุยต่อครับข่าวสารในเกมนะครับที่สอบถามกันเข้ามาอยู่นะครับอ่ะโคโรโบก็จะเป็น ประมาณนั้นนะครับส่วนแสงมืดเก่าอันนี้ก็จะถามเข้ามาเยอะพี่แสงมืดเก่าเดือนนี้มีไหมเดือนหน้ามีไหมครับก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าใน1ปีครับแสงมืดเก่าเนี่ยจะวนมาแค่3ครั้งเท่านั้นอันนี้คือตรงรอบนะแสงมืดเก่ามา3ครั้งครับมาครั้งแรกก็จะเป็นมกราคมฉะนั้นเนี่ยมกราคมลุ้นเอานะก็จะเป็นโคตรแสงโคตรมืดครับก็ไปลุ้นกันว่าจะมีแสงมืดเก่าตัวไหน ที่เอากลับมาขายนะครับ บอกว่ามันจะมาเยอะ มันจะมาเยอะนะในเดือนมกราคมครับเราเลยใช้คำว่าโคตรแสงโคตรมืดนะครับ แล้วก็เว้น3เดือนมาพฤษภาคมครับอันนี้ก็แสง2มืด2ครับแล้วก็เว้น3เดือนมาทีกันยาครับก็จะเป็นแสง2มืด2อันนี้คือจะเป็นรอบของตัวเก่าที่วนเอากลับมาขายนะครับส่วนแสงมืดตัวเก่าทำ9ดาวอันนี้ผม บอกข้อมูลตั้งแต่ต้นปีแล้วแล้วก็เป็นตามนั้นอยู่นะครับว่า คือเขาบอกว่าแพลนของปีนี้มันเยอะแล้วมันก็เยอะจริงๆผมก็เห็นแล้วว่าเกมก็ทำนู้นทำนี่เยอะนะปัญหาก็เยอะตามไปด้วยครับก็ต้องรอดูนะครับว่าการปรับปรุง feedback นู่นนี่นั่นครับจะเป็นยังไงนะส่วนแสงมืดเก่าทำ9ดาวเขาก็บอกว่ามันก็ยังอยู่ในแพลนแหละแต่ว่าว่างเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นนะครับเพราะว่าตัวเก่าทำ9ดาวเนี่ยจะไปเป็นแสงมืดซะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าตัวปกติอันนี้จะไม่มีแผนแล้วเพราะว่าตัวปกติเนี่ยเขาจะเป็นแผนที่จะเอาไปทำ NFT เพราะว่า NFT เรารู้กันอยู่แล้วว่าจะมาทุกเดือน ปกติของตัวเกมก็คือเดือนเลขคี่นะครับฉะนั้นเนี่ยไอตัวปกติทำ9ดาวเนี่ยก็จะเว้นวรรคไว้ก่อนยกเว้นว่าจะมีการโหวตในอนาคตนะอันนี้คือเรียกได้ว่าทำใจก่อนนะสำหรับคนที่อยากจะเห็น Ranger ตัวปกติตัวเก่าทำเป็น9ดาวอันนี้คือคิวมันไปเป็น NFT นะครับก็จะมีแค่แสงมืดเก่านั่นแหละที่ทำเป็น9ดาวนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนจะมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งตัวเบื้องต้นก็อย่างที่บอกว่ามีอาม่ามีโยมิมีเจสสิก้าแสงมีเจมม่วงนะครับซึ่งทำเป็น9ดาวก็ไม่รู้ว่า มันจะดีขึ้นไหมนะอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าเราก็เห็นแล้วนะครับว่าบางตัวเอามาทำเป็น9ดาวก็ไม่ค่อยได้ดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดความสามารถ9ดาวแบบ กระโหลงโป้งอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ นะอาจารย์ก็รอดูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแสงมืดนะครับส่วนเนื้อหานะครับในส่วนของด่านปกติคือเขาบอกมาแน่แหละแต่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คือเขาพัฒนาตรงนี้อยู่จริงๆนะครับเนื่องจากว่าเราก็เห็นว่าด่านยากไม่อัปเดตเลย <laughs> ไม่อัปเดตเลยจำไม่ได้แล้วว่ากี่เดือนเพราะว่าเขาเตรียมจะพัฒนาตรง เนื้อหาใหม่ด่านปกตินะครับคือ ไม่รู้นะแต่ว่าเดาว่าสมบัติก็ต้องทำออกมาใหม่หรือจะเป็นสมบัติที่เสริมจากของเก่าไหม อันนี้ก็สำคัญนะสมัยก่อนครับย้อนไปเลยครับเราเนี่ยไล่เล่นด่านยากกันนะครับผู้เล่นณปัจจุบันเนี่ย ผมบอกเลยผมเห็นอยู่ 4-5 คนที่ณปัจจุบันเขายังเล่นกันอยู่แล้วเขาก็โกงกันนะตอนแรกๆมันก็ยังเล่นกันอยู่นะแต่ว่ามีอยู่3คนเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นสายเติมเว้ย คิดดูนะคนที่เคยโกงตั้งแต่ซีซั่นแรกคือเล่นจริงจังอะว่าแบบเฮ้ยเล่นด่านปกติใช่ไหมต้องรีบชนะออกมาใหม่ด่านโคตรยากเลยพี่แกผ่านคนแรกตลอดเลยครับแล้วผมก็เป็นเพื่อนเขาแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเพราะว่าไอดีหลักตอนนั้นเนี่ยไลน์มันลบรายชื่อเพื่อนไปหมดแล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อนแล้วนะครับ นะครับปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่แวบๆนะน่าจะยังเล่นอยู่คือเหมือนไปอยู่กิลใหญ่พอสมควรด้วยนะ ในไทยนะครับคืออย่างที่บอกครับคนเรากลับตัวได้กลับตัวได้นะไม่ใช่ว่ากลับตัวก็ไม่ได้ครับให้เดินต่อไปโอ้โหอันนี้ไปเจอซ้ำได้ไงวะเนี่ย อ่ะแก้ตัวอีกที โอ้จะรอดไหมเนี่ย อ่ะเอาซีในตำนานไปช่วยหน่อยนะครับแต่ว่าไอ้โกงตอนนั้นเนี่ยเขาก็โกงแค่เหมือนแบบมันก็แก้ไฟล์อ่ะเกมก็นะ บางทีก็จัดบ้างไม่จัดบ้างครับ แต่ปัจจุบันเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาเติมเพราะว่าเราเห็นป้อมนะเราเห็นป้อมเขานะครับเราเห็นป้อมพาร์ทนะครับเราเห็นแพ็คนะครับเราก็ติดตามคนโกงอยู่นะแต่ก็โอเคนะเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับคือเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ตัวเกมต้องคิดแล้วแหละว่า ถ้าเกิดทำออกมานะครับสมบัติจะเป็นยังไงทำใหม่ไหม หรือแค่เพิ่มอัปเกรดของเก่าให้มันดีขึ้นไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของการโกงจะจัดการได้จริงไหมเพราะว่าเรื่องของระบบการแบนคนโกงครับก็ไม่เห็นวี่แววสักทีหนึ่ง แผนตั้งแต่ของปีนู้นเลยนะ ยังไม่โผล่มาสักทีครับโอ้เนี่ยผมจะตีเขาไม่แตกอีกแล้วอะแล้วก็โดนแร่หนืดดูดิ เอาผมต้องเอา Ranger ตัวไหนไปตีให้เขาบึ้มวะเนี่ย ไปมาเราจะบึ้มครับอ่ะดูครับตีในตำนานยืนทุบป้อมอยู่เนี่ยอ่ะป้อมจะแตกมายืนทุบอ่ะทุบเข้าไปทุบเข้าไป เอาทุบเข้าไปดูครับนาฬิกาปู่ไม่มี <laughs> ผมไม่มีตัวตีว่ะโอ้นาฬิกาปู่ ถึกเหลือเกินครับเนี่ยไอตัวเบายมทูตเนี่ยถ้าไปเทียบกับในกระปู่ก็เทียบไม่ได้หรอกปู่มันถึกเวอร์เกินนะครับ แต่ว่าจุดอื่นใช้ดีนะ combo ครับทางใบนะครับ summon อันนี้คือปวดเลยแต่ว่าความถึกคือยังไม่ผ่านนะเดี๋ยวต้องไปรอดูตัวเกมครับเผื่อเขาแอบ buff นะส่วนหอคอยไม่มีการรีนะก็ยังมีคำถามที่ถามมาอยู่เรื่อยๆครับหอคอยไม่รีครับหอคอยก็ยากขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งใครไม่ผ่านก็ต้องรอปรับง่ายในอนาคตนะครับ พอเวลามีอัปเดตอันใหม่ออกมาเนี่ยอันเก่าที่แบบเป็นไกลๆก็จะง่ายขึ้นนะครับหรือแบบถ้าเกิดเขาปรับปรุงระบบให้มันง่ายก็คงจะมีการปรับนะอันนี้ต้องรอดูนะครับเพราะว่าเขาจะมี AI ตรวจสอบอยู่นะครับว่าด่านตรงไหนที่มีผู้เล่นคาอยู่จำนวนมากแล้วโซนตรงนั้นเนี่ยมันจะอัปเกรดให้มันง่ายขึ้น อย่างที่บอกบางคนมันโกงไงมันโกงมันผ่านหมดนะ AI มันก็ไม่รู้ครับว่าอ๋อด่านนี้ผ่านกันหมดแล้ว <laughs> ก็ไม่ปรับสักทีหนึ่งอันนี้ไปโทษกันเอาเองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงด้วยนะว่า AI เนี่ยเขาจะตรวจตรงนี้เพื่อที่จะ ปรับนะครับว่าแบบให้คนติดตรงนี้เยอะก็จะปรับให้มันง่ายขึ้นนะครับ พอโกงผ่านกันหมดก็ <laughs> ตามนั้นครับส่วนเรื่องของการเปลี่ยนฐานข้อมูลเกมนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ตอบแล้วเพราะว่า แจ้งจนปวดหัวมากครับแล้วก็ถามทุกวันจริงๆนะคือผมจะแบบว่าเสียใจมากกับคำถามที่ว่าพี่แจ้งข้อมูลเกมตรงไหนพูดเกือบทุกคลิปเลยพูดแบบอาทิตย์หนึ่งพูด 4-5 คลิปอ่ะ นะครับก็ เลยสงสารตัวเองแล้วนะก็จะไม่เริ่มจะไม่ค่อยตอบแล้วนะครับเพราะว่า หลักๆเนี่ยแจ้ง2ช่องทางหลักๆครับ1ไปที่เพจทางการจะมีลิงก์รับแจ้งไม่ใช่ไปแจ้งที่เพจทางการนะที่เพจทางการจะมีลิงก์รับแจ้งปัญหาหรือแจ้งกันในเกมนั่นแหละกดไปที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าช่วยเหลือติดต่อเราแล้วก็แจ้งเลยครับในเกมนะอยู่ในมือเนี่ยได้เคยกดดูไหมครับก็แจ้งได้เลยครับ2ช่องทางจะแจ้งเรื่องอะไรก็ตามนะครับหรือเปลี่ยนฐานข้อมูล ID ครับส่วนเปลี่ยนฐานข้อมูล ID ผมไม่ใช่คนทำ อันนี้ตอบพูดแล้วพูดอีกนะผมไม่ใช่เป็นคนทำผมก็จะไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานขนาดไหน นะครับบางคนไวมาก3วันครับอาทิตย์หนึ่งก็มี2อาทิตย์ก็มีก็ต้องรอนะครับ นะครับว่าขอเปลี่ยนฐานข้อมูลนะก็ต้องรอดูครับว่าเปลี่ยนแล้วเป็นไง เบื้องต้นคือเหมือนเอาจริงๆนะ เขาอะ ตอนแรกเนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปหาผู้เล่นมาเพื่อที่จะทดสอบแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่ประกาศแต่เขาเนี่ยมี น้องๆเนี่ยที่เขาติดตามดูผมเนี่ยเขาก็ได้ยินแล้วเขาก็ทำพอเขาทำปุ๊บเนี่ยเขาก็คอมเมนต์มาพร้อมกัน 2-3 คนแล้วบอกพี่กราบขอบคุณมากเวลาผมเปลี่ยนละ ID ผมกลายเป็น ID ไทยได้รางวัล ID ไทยแล้วเพราะว่าไปขอเปลี่ยนผมว่าเอามันไปเปลี่ยนกันตอนไหนวะปรากฏว่าเขาก็แจ้งมาตามนี้ตามนี้ตามนี้เราก็เลยทำคลิปออกมาให้ดูว่าเนี่ยมันมีคนทำแล้ว แบบที่ทางการเขายังไม่ได้แจ้งนะแสดงว่าเขารับทำอยู่ก็เลยทำคลิปบอกพอทำคลิปบอกปุ๊บโอ้โหคอมเมนต์ถามมาเพียบเลยไม่ดูคลิปเลยนะครับท่านก็ลองไปทำดูครับหรือไปถามตามกลุ่มก็ได้นะเพราะว่าข้อมูลพวกนี้ก็มาจากเพื่อนๆนั่นแหละที่ เขาแจ้งเข้ามานะครับอาจารย์ก็ขอให้เปลี่ยนได้นะอย่างที่บอกครับเกมนี้กิจกรรมไทยนี่ ตึมแน่นอน นะครับ ส่วนลอยกระทงมีคนถาม ด้วยความที่ว่ากิจกรรมลอยกระทงเนี่ยในเกม Ranger ไม่เคยมีจัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะแต่ว่าของปีนี้เนี่ยสงกรานต์มีแต่เป็นกิจกรรมย่อยก็เลยคิดว่าไม่แน่นะอาจจะมีกิจกรรมย่อยก็ได้เพราะว่าเผื่อทางไทยเขาขออะไรเป็นพิเศษอาจารย์เดี๋ยววันพุธเดี๋ยวค่อยไปถามวิธีหนึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีไหมนะครับ นะถ้ามีก็จะเป็นกิจกรรมย่อยนะแบบอาจจะแค่ login 2 วัน 2 วันแล้วก็รับกิจกรรมครับแล้วมันถ้าสมมติทำเป็นลอยกระทงเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมไทยซึ่งกิจกรรมไทยของรางวัลไปเยอะแล้วทำไมถึงไม่ค่อยมีผมบอกไปแล้วว่า คือส่วนใหญ่เขาจะมีกิจกรรมไทยที่ ไปจัดกิจกรรมอื่นแล้วไง นะครับเขาก็เลยแบบเหมือนขอเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ ที่ไม่ค่อยมีก็เพราะประมาณนี้แหละว่าแบบขอรางวัลเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดขอเพิ่มได้นะก็คงจะได้เห็นนะครับว่าสงกรานต์อาจจะมีแจกนิดๆหน่อยๆไหมหรือถ้าไม่มีก็ไม่ผิดนะเพราะว่าทุกทีก็ไม่ได้แจกนะครับไม่มีอะไรครับ โอเควันนี้ก็ข้อมูลประมาณนี้ครับ อยากให้เล่นเกมกันด้วยความรู้นะครับแล้วก็เนี่ยแหละคือน้องๆที่เขาติดตามกันอยู่เพื่อนๆที่เขาติดตามเนี่ยเขาก็นำข้อมูลที่ฟังจากในคลิปเนี่ยไปทำพอไปทำแล้วสำเร็จเขาก็ย้อนมาบอกผมนะข้อมูลต่างๆในเกมที่รู้เยอะเพราะว่าเราบอกเขาเขาไปทำเขาก็ย้อนมาบอกเราหรือเราสอนผู้เล่นจนรู้จนเก่งเขาไปทดสอบเขาก็กลับมาบอกเราอย่างเงี้ยเราก็นำข้อมูลมาเผยแพร่ต่อนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ reset ลีกขอให้โชคดีนะคืนนี้ก็วางแผนดีๆครับว่าจะเปิดหรือจะพักหรือจะแบ่งเปิดอะไรก็ได้นะครับเพราะว่า ruby นะครับเราเน้นเลยนะเอาไปเปิดเกียร์นะครับตัวกระชาเอาไปเปิด Ranger นะครับถ้าอยากได้อยากเปิด ruby หมดตัวกระชาหมดต้องร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับลุงยุทธผู้เล่นระดับท็อปเกม Ranger นะเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีครับเติมถูกมีแค่ iOS เท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็น Android เนี่ยเติมร้านลุงมีบริการพิเศษนะครับเติม ruby เปิดกาชาได้เลยหรือเก็บเติมตุนก็ได้นะหรือแพ็กเกจต่างๆเนี่ยให้ลุงกดรับ ruby ก็ได้เพราะทุกแพ็กเกจมี ruby หมดเลยครับส่วนอื่นๆเรากดรับเองได้นะID จะผูกอะไรก็เติมได้หมดครับผูก Google ผูก Line ผูก Facebook ก็รีบไปจัดได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมรีบไปจัดนะชอบก็จัดประหยัดทำไมครับถ้าทักแชทเพจเราเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับ@ลุง988ขอรีบทักแชทไปเติมที่ร้านลุงได้เลยนะวันนี้ขอโชคดีในวันปิดลีก PVP นะครับเอานี้เดี๋ยวคลิปหนึ่งน่าเป็น ID ลึกลับนะเจริญเติบโตมากใครอยากจะเล่นแบบอดทนนะให้ดู ID ลึกลับเป็นตัวอย่างได้อยู่เหมือนกันครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ